มีถามเข้ามา เรื่องอาการสั่น เป็นเฉพาะช่วง รถจะขยับเคลื่อนตัวหรือ รถจะออกตัวนั่นแหละนะครับ แต่พอเลยรอบนั้นไปรถลอยตัวได้อาการสั่นนั้นจะหายไปนะครับ เราต้องย้อนไปจุดเริ่มต้นนะครับของการทำงานของคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ก้อนนะครับ มันทำงานโดยการ หมุนออกมานะครับ ก็คือหมุนตามรอบเครื่องนั่นเอง เมื่อถึงช่วง ที่น้ำหนักของก้อนคลัตช์เนี่ย ได้รอบนะครับ เมื่อมันเร็วขึ้นนะครับ น้ำหนักที่ตัวมันเนี่ย มันจะกางออกนะครับ ก็คือแรงเหวี่ยงนี้ศูนย์กลางนั่นเอง ตัวนี้คือศูนย์กลาง ก้อนคลัตช์เนี่ยมันจะกางออก กางออก กางออกนะครับ ทีนี้ไอ้ช่วงที่มันกางออกเนี่ย มันก็จะ เริ่มไปสัมผัสกับ ชามคลัตช์ตัวนอกนี่นะครับ จุดนี้แหละครับ มันจะเริ่มมีอาการสั่น สั่นอย่างแรกเลยนะครับ คือการ จับได้ไม่สนิท จับได้แบบ ไม่เต็มร้อยไม่เต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะมาจาก ร่องรอยการสึกหรอ มาจาก ชามตัวนี้นะครับ สะสมความร้อนไว้นานบางคันไปลุยน้ำ บางคัน ไปลุยน้ำท่วมนะครับ เมื่อ มันร้อนๆอยู่แล้วไปลุยน้ำกระทันหันไปเจอเย็นกระทันหัน ในบางคันนะครับ ฝาครอบคลัตช์ตัวนี้ หรือชามคลัตช์ก็ได้นะครับ ที่เราจะเรียกกันบางคนก็เรียกกะโหลกคลัตช์นะครับ เมื่อมันร้อนๆอยู่ไปลุยน้ำไปเจอน้ำกระทันหัน มันทำให้เบี้ยวได้นะครับ พอมันเบี้ยว วงในเนี่ยมันไม่กลมนะครับ แล้วไอ้พวกคลัตช์แรงเหวี่ยง แบบนี้นะครับ เมื่อมันไม่ได้สมดุลเมื่อมันไม่กลมเมื่อไหร่ มันจะมีอาการขึ้นมาทันทีนะครับ ตรงไหนที่หุบเข้ามา ชิดกับผ้าคลัตช์มาก ตรงไหนที่แอ่นเข้ามาตรงไหนที่เบี้ยวเข้ามาชิดกับผ้าคลัตช์เนี่ย มันก็จะชนก่อน ชนก่อนหรือโดนก่อนนั่นเอง ให้คุณนึกถึงลักษณะของจานดิสหน้าที่คดนะครับ เวลามันเอียงไปหาผ้าเบรกฝั่งหนึ่ง มันก็ จะสู้มือขึ้นมานะครับ ที่มือเบรกมันก็จะกระดิกแบบนี้ครับ เวลาเรากำเบรกมันก็กระเด้งไปกระเด้งมาอย่างเงี้ย คือจานเบรกนะครับ มันมาเบียดฝั่งไหนมันก็จะ ทำให้ลูกสูบยุบยุบแล้วมันก็จะเด้งมาที่มือเรานะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก้อนไหนโดนก่อนมันก็จะ สะดุด กึก แต่มันยังจับได้ไม่ 100% ครับเพราะมันโดนก้อนเดียวหรือโดนแค่2ก้อน มันก็จะมีช่วงสั่นจนกว่า รอบนั้นจะสูงขึ้นมาอีก จนผ้าคลัตช์3ก้อนนี้กางออกไป สนิทดี มันถึงจะ เริ่มหายสั่นนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่รอบมันต่ำลงมาเริ่มออกตัวใหม่เมื่อไหร่ ความไม่กลมของผ้าคลัตช์ ความไม่กลมของชามคลัตช์ มันก็ยังกลับมาเหมือนเดิม ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับเหมือนรถที่จานดิสคดอีกเหมือนเดิม เราไม่เปลี่ยนจานดิสใหม่ มันยังคดอยู่แบบนั้นมันก็ยังไม่หายนะครับ ให้นึกภาพจะเป็นอาการเดียวกันกับจานดิสคดเลย เวลาเราเบรกเนี่ยมันจะสะดุ้งมือนะครับ มันจะกระเด้าแบบนี้นะครับดิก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 ที่มือเบรกตัวนี้ก็เหมือนกันครับ3ก้อนเนี่ยมันต้องแนบชิดสนิทกับชามตัวนี้ แต่ถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่งโผล่ออกไปก่อน มันก็จะสีครับ สีก็คือกินแบบจึ๊ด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 แล้วทีนี้ มันส่งกำลังได้ไม่เต็มร้อยครับส่งกำลังได้ไม่เต็มร้อยมันก็ ช่วงที่โดนมันก็จะไปครับ แล้วก็ หายไป แล้วก็จับใหม่ จนกว่ามันจะสนิทนั่นแหละมันถึงจะออกได้แบบ สั่นน้อยลงหรือไม่สั่นนะครับก็คือนั่นรอบสูงขึ้นมาแล้วนะครับ อาการคลัตช์สั่น ชิ้นส่วนแรกเลยคือตัวนี้ เป็นเส้นเป็นรอยสึกเยอะ บิดเบี้ยวเสียรูปนะครับไม่ว่าจะเป็น โดนน้ำกระทันหัน หรือจะเกิดจากการสึกหรอตามอายุการใช้งาน นี่คือสั่นได้จากชุดคลัตช์ อย่างแรกนะครับ อย่างที่สอง ผ้าคลัตช์ ไม่เรียบผ้าคลัตช์เป็นหลุมผ้าคลัตช์ล่อนผ้าคลัตช์หมด นี่ก็ทำให้จับได้ไม่สนิทพอจับได้ไม่สนิทก็จะมีอาการสั่นนะครับ คือ จับปล่อยจับปล่อยนะครับมัน ไม่สนิท แล้วไปเจอกับชามคลัตช์แบบนี้นะครับ ออกตัวมีอาการสั่นมีอาการกระเด้าแน่นอน ต่อมา ความเป็น balance ความเป็น balance ความกลมนั่นแหละนะครับ ใน3ก้อนเนี่ย มันจะต้องกางออกพร้อมกัน จับพร้อมกัน แต่ถ้ามีก้อนใดก้อนหนึ่ง กางออก ก่อนเขาหรือ มีการติดขัดที่เสาตัวนี้ฝืดนะครับ บางก้อนไม่กางกางบ้างไม่กางบ้างนะครับ จับก็เท่ากับจับบ้างไม่จับบ้างตัวนี้แหละครับที่มันจะทำให้เกิดอาการสั่น เสาฝืดเสาหลวมสปริงล้า ผ้าคลัตช์ ออกได้ไม่ เสมอออกได้ไม่เท่ากัน แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับ คือด้านในนั้น มันจะมียาง กันกระแทกอยู่ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันสึกหรอได้มันแตกได้นะครับเมื่อมันแตกมันสึกหรอ โดยที่มันสึกหรอไม่เท่ากันแตกไม่เท่ากันจะมีบางตัวอ้วนมีบางตัวที่แตกไปแล้ว มันจะทำให้ ความกลมของมันเนี่ย น้อยลง เมื่อมันกลมน้อยลงคือมันไม่ได้ศูนย์น่ะมันเบี้ยวอะไรพูดง่ายๆเบี้ยวเมื่อไหร่สั่นเมื่อนั้นนะครับ เบี้ยวเมื่อไหร่สั่นเมื่อนั้นว่าจะเป็นสปริงคลัตช์ล้า รูเกี่ยวสปริงสึกเสาฝืด ทุกอย่างเกี่ยวหมด แม้กระทั่งบางคันนะครับแผงตัวนี้นะครับมันเบี้ยวนะครับ แผงเบี้ยว เสาตัวนี้หลวม เวลาเกี่ยวสปริงเข้าไป ผ้าคลัตช์บางก้อนนะครับจะแอ่นออกมา คือพูดง่ายๆเมื่อไรที่มันไม่กลมเมื่อไรที่มันจับไม่สนิท ไอ้ชุดนี้นะครับมันจะทำให้เกิดการ ออกตัว กระเด้าออกตัวสั่น ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ มีถามเข้ามาอีกว่า ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เปลี่ยนก้อนคลัตช์มาแล้ว ไม่ว่าจะแท้หรือไม่ว่าจะเบิกนะครับคือตรงนี้ของ Yamaha มันมา ยกแผงเลย แต่ บางรุ่นนะครับ บางรุ่นจะ เบิกแยกได้มีก้อนแยกมีสปริงแยกมีลูกยางแยก คือถ้าคุณเบิกมาไม่ครบเนี่ยไม่ยกแผงจริงๆเนี่ย โอกาสสั่น มันจะยังมีอยู่นะครับ มีอยู่เพราะอะไรถ้าคุณเบิกมาแต่ก้อน ยางที่มันแตกยางที่มันบวมเสื่อมสภาพไปแล้ว ปัญหามันก็ยังอยู่เพราะเวลาคุณประกอบเข้ามาเกี่ยวสปริงเข้ามา ตัวไหนที่มันยังสภาพดีอยู่ มันก็จะทำให้ผ้าคลัตช์เข้าได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าตัวไหนบวมตัวไหนแตกผ้าคลัตช์มันก็ กางออกไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนจะให้จบจริงๆนะครับ หนึ่งเลยนะครับอะไรแท้ สอง คุณต้องเปลี่ยนครบจริงๆสปริงมันหย่อนได้มันล้าได้เปลี่ยนสปริงด้วยแล้วถ้า ลูกยางตัวนี้ควรต้องเปลี่ยนเลยนะครับควรต้องเปลี่ยนเลยและต้องพิจารณาถึง แผงตัวนี้ด้วย ถ้าแผงเสามันหลวมเนี่ย เสามันหลวมหมุดมันคอน แผงตัวนี้คดเบี้ยว เสากิ่ว คือพูดง่ายๆ ทุกๆอย่างเลยมันต้องเป๊ะต้องใหม่ต้องสภาพดีที่ใช้ได้ครับมันถึงจะกลับมาอยู่ใน ที่ที่ถูกที่ควรของมันคุณเปลี่ยนบางตัวเปลี่ยนบางจุดยังไงก็ไม่หาย ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ถามว่าตัวนี้ไม่เปลี่ยนได้ไหมไม่เปลี่ยนได้นะครับคือ ถ้ามันสึกไม่เยอะนะครับเอาไปล้างหน้าได้ผมก็ล้างหน้าไปทุกคันไม่มีอาการสั่นนะ ถ้าคุณเอาขึ้น แท่นกลึงได้ตรงศูนย์มันแล้วล้างหน้าออก ไม่ว่าจะเป็นในรถเกียร์ก็ล้างได้ใช้ได้นะครับ ออโต้ก็ล้างได้ใช้ได้เหมือนกันแต่ดีที่สุด คือเบิกครับ เบิกทั้งก้อนทั้งชุดทั้งสปริงพูดง่ายๆเบิกทั้งหมดเลยตัวนี้ก็เบิก แล้วมันจะกลับมาสู่ standard มาตรฐานโรงงานที่ เขาออกแบบมา ของใหม่ ของได้มาตรฐานของดีการประกอบการทำงานถูกต้องตามขั้นตอนตามมาตรฐานในคู่มือ ยังไงมันก็หายครับปัญหานะ อันนี้ในส่วนของชุดหลัง ล้วนๆเลยที่พูดไปนะครับต่อมาเรามาดูกัน ในส่วนของ ชุดนี้มันจะเป็นชุดตามนะครับหมุนตามนะครับ ส่วนตัวนี้เขาจะเรียกว่าเป็นชุดขับ พูเล่ขับนั่นเองบางคนก็เรียกมุนเล่เรียก เอาเป็นว่าความเข้าใจนะครับ ภาษาบ้านสมัยก่อนภาษาสมัยนี้ ได้เหมือนกันหมด เอาเป็นว่าเข้าใจว่าคือตัวเดียวกันแล้วกัน ตัวนี้ถามว่าทำให้เกิดสั่นได้ไหม ก็ได้เหมือนกันนะครับนิดหน่อย ตัวนี้บูทมันหลวมได้นะครับเวลามันหมุนเดินเบาเนี่ย มันจะไม่กลม มันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเนี่ยมันจะสะบัดตามจังหวะสายพานเต้นนะครับคือรอบเครื่องนั่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นคลื่นสั่นได้ไหมสั่นได้นะครับ เป็นคลื่นสั่นได้หลวมโยก เป็นคลื่นสั่นได้ไหมสั่นได้นะครับหลวมโยกคอน สั่นได้แต่เปอร์เซ็นต์ ชุดขับกับชุดตามนี้ ชุดนี้สั่นมากที่สุด ต่อมา เราไม่พูดถึงชุดข้างแล้วนะครับ ผมจะไม่พูดถึงชุดข้างแล้ว สิ่งที่มัน แทรกซ้อนเข้ามานะครับ โดยที่เราผู้ตรวจเช็คเนี่ย ต้องแยกให้ละเอียด ว่ามันเป็นที่ชุดข้างหรือชุดเครื่องนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเครื่องนะครับ เครื่องเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์ สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่า แกนข้อเหวี่ยงมันต้องหมุนได้ศูนย์ต้องหมุนได้นิ่งนะครับ หรืออย่างที่เราเข้าใจกันก็คือ แขนข้อเหวี่ยงมันนิ่งดี แต่ถ้ามันคดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ชามเนี่ย หมุนไม่กลมไปด้วย ตัวนี้ก็หมุนไม่กลมไปด้วย มันก็จะส่ายอยู่แบบนี้นะครับ ส่ายอยู่แบบนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ชามเนี่ย โยกไปโยกมาโยกไปโยกมา แล้วสายพานนะครับ มันก็จะขึ้นลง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  นิดนิดนะครับ ขึ้นลงนิดนิดพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนเดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อน มันก็จะทำให้รอบเครื่องนะครับ จากการเดินเบาที่ อย่างรถที่สมบูรณ์เนี่ย ข้อเหวี่ยงนิ่งๆ ชุดข้างดีๆ มันก็จะเดินเบา ผมยกตัวอย่างให้เป็น1,700รอบ มันจะค่อนข้างนิ่ง ตึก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 แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แขนข้อเหวี่ยงคด เมื่อไหร่ที่รอบเครื่องไม่เสถียรไม่เสถียรหมายถึงว่า เร่งเร่งเบาเบาปรับจูนคาบูไม่ดีหรือคาบูสึกหรอขึ้นมานะครับ บางทีก็เร่ง บางทีก็เบา บางทีก็น้ำมันหนาไปเดินหอบ บางทีก็ รอบสูงเกินไปรอบสูงเกินไปคือเบาไม่ลงเกิน 1,700 ขึ้นไปเนี่ย คือพอรอบมันสูงจัดเนี่ยผ้าคลัตช์มันก็เริ่มอยากจะกางแล้วนะครับ อยากจะกางแล้ว ทีนี้ข้อเหวี่ยงก็ไม่กลมนะครับ ดิ้นไปดิ้นมารอบก็เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเบาไม่เสถียรนะครับ คือไอ้รวมๆกันทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันส่งผลถึงการสั่นถึงการออกตัวทั้งนั้นเลย ถ้ามันไม่นิ่ง ไม่เสถียรเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะส่งผลกับรอบเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำตัวนี้ก็เดี๋ยวจับเดี๋ยวคลายเดี๋ยวจับเดี๋ยวคลายเดี๋ยวจับเดี๋ยวคลายอยู่แบบนั้นนะครับ แล้วเวลาออกตัวถ้าที่พูดมารวมๆกันทั้งหมดแล้วเนี่ย มันเสียมันสึกหรอเนี่ย แน่นอนนะทั้งการสั่นทั้งเสียงดัง ทั้งอัตราเร่งทุกอย่างมันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตรวจเวลาซ่อม เพราะฉะนั้นเวลาตรวจเวลาซ่อม คุณต้องดูทางระบบ คุณจะไปดูแค่ชามนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้ ดูอย่างนี้ก็ไม่ได้ ดูแค่สปริงอย่างเดียวผ้าคลัตช์อย่างเดียวฝาครอบอย่างเดียวก็ไม่ได้ ตรงไหนที่มันต่ำกว่ามาตรฐาน ตรงไหนที่มันสึกหรอ ตรงไหนที่มันบิดเบี้ยวคด ยืดหย่อนยานแตกหัก คุณต้องรับจบให้หมด มันถึงจะจบนะครับทำแค่บางตัวก็ไม่จบ